สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่องข่าวสีสันข่าวดาราในเวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบในวันนี้ก็จะเป็นข่าวของเบลล่านะคะ วิล ชวิณให้เบลล่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวดูแลทั้งคิวงานและก็หัวใจเลยค่ะ เรียกว่าเป็นคู่รักที่หวานที่สุดในเวลานี้ก็ว่าได้นะคะสำหรับวิล ชวิณเผยค่ำคืนที่น่าจดจำยกให้เบลล่าราณีเป็นผู้จัดการส่วนตัว ดูแลทั้งคิวงานและหัวใจ คอนเสิร์ตปามี่คอนเสิร์ตทำบุญหวังผลของนักร้องสาวปามี่อีฟปานเจริญ จบลงไปอย่างสวยงามและเต็มไปด้วยความประทับใจโดยงานนี้ก็ได้มีการสร้างเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดจากแขกรับเชิญพิเศษ อย่างนางเอกสาวเบลล่าราณีที่พาแฟนหนุ่มวิล ชวิณ มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอสดๆบนเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศของงานนั้นยิ่งน่าจดจำยิ่งขึ้นค่ะ และหลังจากจบการแสดงวิล ชวิณได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่าค่ำคืนที่น่าจดจำพร้อมทั้งระบุว่าการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้เพื่อการกุศลและเชิญชวนให้ทุกคนร่วมบริจาคเพื่อสร้างอาคารใหม่ให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยการบริจาคสามารถทำได้ผ่านรายละเอียดในภาพสุดท้ายของโพสต์ และในโพสต์ยังได้มีการแจ้งเตือนว่าทุกคนในเนื้อหานี้คือมืออาชีพที่ได้มีการแสดงบทบาทในสถานการณ์ที่ได้รับการเตรียมมาแล้ว ซึ่งไม่มีส่วนไหนที่สะท้อนเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์ในชีวิตจริง เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจว่าเป็นการแสดงเท่านั้น และซึ่งในแคปชั่นวิวยังบอกอีกว่ามีปัญหาใดๆ ให้ติดต่อผู้จัดการของตนนั่นก็คือเบลล่าราณีนั่นเองค่ะ ค่ะเรียกว่าสาวเบลล่าราณีของเรานั้นนอกจากจะเป็นผู้ที่กุมหัวใจของวิล ชวิณแล้วยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกด้วยนะคะ โอ้โห เรียกว่าในเวลานี้คงไม่มีใครที่จะหวานและรักกันเท่ากับคู่นี้แล้วล่ะค่ะ